โคดพิมหากาพย์โซ่ตรวนนาคราช
ต้นแบบของ skin นี้คือเก้า จิรายุ
ที่หน้ามึงอะก้าวสุภัสรา
และสำหรับใครที่ต้องการจะเติมคูปอง RoV ก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกปลอดภัยรวดเร็วเพราะใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง ถูกกว่าเติมเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ลิ้นเป็นไรอ่ะ
ศัตรูของข้าจงเตรียมรับโซ่ตรวนนคราชปาดแปล
บอกบอกบู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด
แปลก
บ้าเอ้ยมันเกือบจะดีอยู่แล้วนะถ้าไม่มีคำว่าแปลดเนี่ย
พญานาคตนนี้เป็นของของข้าดังนั้นอย่าริมาบังอาจแย่งของของข้า
อยากได้โกโกวา
เออเอาตาไหนดูว่าเป็นพญานาควะนะ
แหล่งน้ำแหล่งนี้เป็นถิ่นที่อยู่ของข้า
เฮ้ยจ้า มาให้กูโดนทั้งนกกระจอกโดนทั้งพญานาค
พี่จ๋าจ๋า
อย่าริได้บังอาจมาแตะต้องมิตรสหายของข้า
โย จ้าจ้าเจโยไปก็ได้ไม่ยุ่งละไอ้ใจ
เพราะว่าตัวเจ้านั่นจะหาชีวาวายไม่
หายชีวาวายคืออะไรวะ
ตายยังเขียดไง
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบเขียดขอตายยังกบได้เปล่า
เจ้าอย่าได้ริมาบังอาจแตะต้องเทวาสถานของข้านะเจ้าโรคจิตโอเมนน่ารังเกียจ
มาไอ้ด่าซะกูรู้สึกผิดเลยกูผิดอะไรนักหนาเนี่ยกูแค่ตีป้อมเลย ไม่ตายไม่ตายยังจับขึงได้ดึงเงินเนี่ย
เจจ้าเจโยโอ้มาเจอมันนี่นี่นี่เดี๋ยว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 น่ากลัวไปถอยก่อน
เฮ้ยเปลิ้วไหวเรือสายน้ำเปลิ้วไหวเรือสายน้ำ
นาครอสเจ้าเชื่อใจในตัวของข้าไหม
เปลิ้วไหวเรือสายน้ำเชื่อใจหมดคลิปนี้เอาเลยนะ
วางแผนอะไรกันวะ วางแผนอะไรกันวะ
จงเตรียมตัวของเจ้าไว้ให้ดี สาม สอง หนึ่ง
เฮ้ยผิวไหว
เฮ้ย
เปิดเลย
เรือสายน้ำปูปู
อย่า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 
นาครอส ฝาก
ผิว
อย่า
ที่เหลือด้วย
ไหวเรือสายน้ำปู
อย่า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 
ปู ผิวไหวเรือสายน้ำเลย
นี่พวกเจ้า
เฮ้ยดิจิกว่า
ห้วยล่ะ ข้าเคยบอกพวกเจ้ากี่รอบแล้วว่าที่ราบลุ่มแม่น้ำนี่
ดึงวิญญาณดูวิญญาณ
เจจาเจโย
เป็นอาณาเขตของข้า อย่าริอาจเสนอหน้ามา
มาแค่กูเดินในน้ำกูผิดแล้วว่าเนี่ยกูไปแล้ว
เจจาเจโยเจเจ โกโกวา เนี่ย
นี่พวกเจ้าอ๋อ
ไอ้บวกบวกบวก
เอามาเลยค่ะ
กำลังก่อเรื่องทะเลาะวิวาทโดยที่ไม่มีค่าอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่างน่าโกรธทายิ่งนัก
โอ้น่ากลัวแล้วเกิน มาไอ้
พวกเจ้าเตรียมรับโซ่ตรวนแห่งนักราชอุ้ย นี่ไง
ไปละ
หมานี่นางหมาแก่
ไปแล้ว
ชิ
ดึงวิญญาณอ้าวเวิร์ด
น่ากลัว
ฉันมีบางเรื่องที่อยากจะบอกเธอนะอ้อย
เจจาเจโย
เฮ้ยดึงวิญญาณเวิร์ด
หยุดทำตัวกระโตกกระตากไม่สมเป็นกุลสตรีแบบนี้สักที
เจโย แหมไอ้เต้ากูแล้วสตรีเห็นกระโดดอยู่หัวผู้ชายอยู่นะลูก
ในกรณีของข้าสถานการณ์มันบังคับแบบนี้ต่างหากล่ะข้าเลยต้องทำ
บ๊อกบ๊อกบลูสิ
หึ อะไรอ๋อ
แอบมองเธออยู่นะจ้าจับขึงได้ดึงคนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวโอเมนออกไปจากตัวข้าเดี๋ยวนี้
มาทุกคนมากินซอยจุ
น่ารังเกียจ
ดึงวิญญาณ
เจ้า
เจ็บเฮ้ยได้ข่าวมึงทำน้องก้าวอะฮะนั่น skin น้องก้าวนะเว้ยมึงทำแบบนี้กับเพื่อนกูได้นี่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 ทำอะไรเก่งไอ้
น้องก้าวเลยนะน่ะ ทำได้ยังไงจิตใจทำด้วยอะไรนี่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  นี่ไง
skin น้องก้าวบ้างให้พวกเราเอามากเลย
ไหนป้อมเลยไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
เอามากเลยจบป้อมมากเลยเอาเลย
ในป้อมเลยไหมเออเอาเลย
เอามัน
เอาเลยเอาให้สุดมันทำแบบนี้ได้ไงนั่นสกินน้องก้าวเลยนะเว้ย
ดี มันเหลือตัวนึง มันเหลือตัวนึงมันเหลือไฮยาเตะตัวนึงเอามากเลยจบมากเลยเอาเลยชาตาสวยชาตาเปิดเข้าไปนิดเดียวเอาอ้อยเงินทุกคนใส่ใส่มันทำแบบนี้ได้ไงนั่น skin น้องก้าวเลยนะใส่สวยสวยจบบ้านมากเลยจบเลย
ด่าเอาเลย ไอ้นี่นี่ โอ้ เจ๊ดู สูบยาบ่ สูบยาบ่
เอ่อ โอเคค่ะ สุดท้ายก็สามารถชนะได้เพราะ skin ของเก้าจิรายุค่ะ
เก้าสุภัสรา โอ้ยเนาะ
รวมๆแล้ว skin นี้ก็เป็นอะไรที่สวยงาม รุนแรง และก็น่ารักมากๆ ถูกใจเป็นที่สุด และแน่นอนว่าเล่นดีขนาดนี้ ไม่พ้น เอ็ม วี พี แน่นอนค่ะ
เอ่อ โอเค เอ็ม วี พี by น้องก้าวโอ้ จบคลิปนี้ขออนุญาตไปหาหมอก่อนนะปวดหลังปวดหลังพอดีว่าแบกเยอะนะครับนั้นๆ